ไงจ๊ะเราเด็กน้อย แม่มดสาวมีของขวัญมาให้สร้อยมนเมตูลูธาตุดินธาตุน้ำ และที่เหลือ
15 ปีต่อมา ทำไมผักเต็มห้องฉันไปหมดเลยธรณี แม่เจ้าต้นไม้เถาวัลย์ไม่ วายุ คุณพระแม่ครึ้มเลยขนตาขาวผมก็ขาวแถมยังมีลมวูบวาบไปตลอดเวลาอีกช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ทำไมรู้สึกร้อนวูบวาบข้างใน พลังน้ำงั้นเหรอ ใครก็ได้ ช่วยพวกเราเท โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีเย้ยโดยเฉพาะครูแดนนี่สุดหล่อบอกต่อด้วย ฮอตเป็นบ้าเอาใจไปเลยค่ะ หล่อจังเลย teacher นี่ค่ะ รับไปซะ มาร์ชเมลโล่แสนเร่าร้อน เอามาย่างทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบใจ ถูกใจพี่เลย แม่เจ้า ไม่ได้การล่ะ สำเร็จ
จะย่างกันทั้งเป็นเรื่องไงอ่ะ
ให้ตายสิ เบาได้เบาหน่อยระวังไฟจะไหม้โรงเรียนนะจ๊ะเพื่อนสาว ถึงทีเดียนบ้างล่ะ ดอกบัว บานสะพรั่งเหมือนใจหนูเลย
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คือเวลาสอบอะ ตอบอะไร
หนูรู้คำตอบค่ะ
หน่อย
จัดไป กลายเป็นนางเงือกไปหมดเลย <laughs> แค่นี้ก็ลุกขึ้นกันไม่ได้แล้ว ถูกไหมคะครู
โอ้โหทั้งสวยทั้งฉลาดโดนใจครูสุดๆไปเลยจีมาก มาเอารางวัล
เจอกันเย็นนี้นะคะ teacher <laughs> น้อยเนี่ยคิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง หงายเงือบใหญ่บ้อง <laughs> เจ็บใจ <laughs> เมากันเพลิน ฮะ เวลาพักเที่ยง ในที่สุด bye ต่อให้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้สปีดเจ้าเวหามาแล้ว sorry จ้า ให้ตายเถอะ นี่มันเบอร์เกอร์จัมโบ้ เฮ้ยเหนื่อยแทบตาย โทษทีนะเพื่อนมาก่อนก็ต้องได้ก่อนเนี่ย ไม่แฟร์เลยแต่ดีกว่าอดแหละนะ เอาเลยเด้อจะหม่ำแล้วกัน อ้าม แซ่บเวอร์ โดนอกโดนใจจริงๆอ่ะเต็ม10ฟินไม่ไหวแล้ว ดูให้ดีพลังของฉันจะมา นี่มันสวรรค์มาโปรด เจ้าพระคุณบุญช่วยเดี๋ยว จะเป็นลม ทุกคนแค่นี้จะต้องชำระ เอาล่ะ บายนอนให้สบายนะจ๊ะยายหัวร้อนลงถังขยะไปซะแบ เดี๋ยว ฉันไม่ได้ตั้งใจอะทำกันได้ นั่งบนนี้ชิลจังเลยวิวก็สวยเอ้าเริ่มหิวซะแล้วสิ ค่ะนี่ยายฮันน่าฉันขอของหวานชิ้นใหญ่หน่อยได้ไหม เค้กค่ะคุณหนูเยี่ยมมาเสิร์ฟทีสิในสายเหรอคะได้ค่ะ ด้วยพลังน้ำแข็งในตัวฉัน อ่าฮะ เจ๋งสุดๆระวังลื่นนะไปเลยนะ เฮ้อพ่นไฟไม่ ละลายหมดแล้วอย่าลืมสิว่าเธอทำแบบนี้ก็อดกินเค้กเหมือนกันนะยายบ้องเอ้ยก็ได้กินอยู่ดีอะ <laughs> เป็นปิกนิกกลางสระที่เปเวอร์ว่ามา ปล่อยพลัง ฟรีซี่เลิศมากเลยรีน่าสักชิ้นมา เอามาแท่งหนึ่งสิ ได้เลยรอสักครู่นะ อ่ะเลือกได้เลย โอ้บ่าวสุดหล่อของโรงเรียนเรานี่นะ เดี๋ยวทำมาได้ใหญ่ๆเลยนะ
ว้าวใหญ่มาก ฟินมากเวอร์
นี่สนใจฉันหน่อยสิมาทางนี้หน่อยสิพ่อหนุ่ม โอ้มันลึกก็เกย
ไม่นะละลายหมดแล้ว แล้วเสื้อผ้าฉันเลยอ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ไม่น่าเลยเพราะเธอคนเดียวเลยรีนะนิสัยไม่ดีอะ
สบายใจจริงๆ อ๋อคิดออกแล้ว ถึงเวลางานปาร์ตี้ลุยกันเลยเพื่อนสาว เตรียมตัวให้พร้อมใช่ อ๋อใช่รู้แล้วรู้แล้ว เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวฉันช่วยสระผมให้นะ อ๋อขอบใจนะยะ But I don't care แห้งแล้ว ทำได้ยังไงล่ะเนี่ย หัวฟูๆเนี้ยต้องถูกกำจัด นี่ผมด้วยนิ้วอัคนีภัยไฟวูบวาบ ให้ตายสิ ฉันไม่ยอมหรอกต้องรีบหวีด่วน ปลูกเองเลยก็แล้วกันเจ้าต้นองุ่นจงออกมาชดา หวีธรรมชาติแท้ 100% พร้อมลุย รับรองปังปุริเย่ สวย เป๊ะเชงกระเดะเลย แม่เจ้าเว้ย ไปนะจ๊ะ งานปาร์ตี้ อยากจะดื่มอะไรก็จัดไปเลยนะจ๊ะ ให้หนำใจไปเลยอ่ะ ไหลเป็นน้ำพลุเลยน่ารับประทานที่สุด10 10 10ไปเลยเพื่อนสาว รอดไม่ไหวแล้ว และนี่ถึงเวลาของขนมขบเคี้ยวแสนอร่อย โรยข้าวโพดดิบลงไปแบบนี้ จับตาดูไว้ให้ดีนะจ๊ะทุกคน 1 2 Fire เจ้าป๊อปคอร์นเอ๋ยจงระเบิด ไงล่ะ <laughs> ถูกใจใช่ไหม ฟาดให้เกลี้ยงไปเลยเพื่อนๆ อ๋อได้เวลา เก็บกวาด อ่ะมาดูฉันบ้างสิ เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้หยุดเถอะ พังหมด ไม่เหลือฉันดีเลย เละตุ้มเป๊ะ ปังปีนะหายนะบังเกิด ไม่ งานปาร์ตี้ถูกทำลายป่นปี้ ให้ตายซิ คลาสวิชาเคมีแสนจะน่าเบื่อ ตาจะปิดอยู่แล้ว ทำไงให้หายง่วงดีฮะเต็งแล้ว ต้องนี่เลยไอศครีมหวานจะมาหวานกินขาไปเลย สีเดียวกับลิป <laughs> ฟินเวอร์ ทางนี้เคสดูของฉันซะก่อน ไอติมลาวาร้อนจี๊ดแน่ <laughs> กำลังปะทุเลย ขอลองหม่ำดูก่อนนะ หอ เทไอติมลาวาลงบนพื้นดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นกันดีนะ ลาวา ฮะทุกคนรีบขึ้นที่สูงเร็ว ดูนั่น <laughs> เคสช่วยครูด้วยพ่นน้ำแข็งออกมาเร็วเข้า โอเคค่ะ พ่นใส่ลงตรงพื้นสิไม่ใช่ใส่ครู เลิศมากใหญ่เคส <laughs> หนูขอโทษค่ะครู ชื่นฉ่ำอุราผ่าเพลิน ฮะ เคทไหวปะเนี่ยแม่ถ้าจะหนาวขนาดนี้กลับบ้านไปผิงไฟไหมยะ <laughs> เฮ้ยก็มันหนาวนี่ เฮ้ยถ้าฉันไม่มีความสุขเธอก็ต้องไม่มีไงล่ะลืมอะไรหรือเปล่าดูพลังของฉันละลายน้ำแข็งด้วยลาวาร้อนซะเลยโธ่นี่พวกเธออีกแล้วเหรอเพิ่งจบไปนัดเมื่อกี้อะ ถึงเวลาสนุกแล้ววันนี้ใครจะชนะกันนะ โอ้โหเหมือนนั่งดูหนังสามมิติในโรงอะ <laughs> เจ๋ง แหมทำเนียนเลยนะพิว ต้องจัดการซะหน่อยแล้ว เจ๋งไปเลย Cheers <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะมีคลิปใหม่ๆลงตลอดเลยอย่าลืมกดซับแล้วกดกระดิ่งบ๊ายบาย